พ่อไปแล้ว พ่อไปแล้ว <laughs> พ่อไปแล้ว น้ำว้า พ่อไปแล้ว พ่อไปแล้ว นำก้นแล้ว นำก้นแล้ว <laughs> มาแล้ว มาแล้ว น้ำว้า น้ำว้า มา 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 พาน้ำว้าไปกินกล้วย วิ่งแล้ว ได้ยินกล้วยอะ ได้ยินคำว่ากล้วย วิ่งเลย วิ่งเลย <laughs> มาแล้ว มาแล้ว น้ำว้ามาแล้วพ่อ น้ำว้ามาแล้ว <laughs> ไปแล้ว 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 แล่นใส่กล้วยนำพ่อแล้ว
อ้าว ลูกรัก
<laughs> รับรางวัล เด็กดีนะคะ น้ำว้าเด็กดี พอได้เดมาก็เลย งามใจก็ย่านบ่ทัน ให้น้ำงามใจนำ แม่งามใจเป็นแม่น้ำว้า ชอบกินกล้วยเหมือนกัน ให้รางวัลก่อน
ให้อยู่รู้
เฮ็ดเหี่ยเบิดฟ้าว เอามาใหม่ก็ได้ เอามาใหม่อีกวีหนึ่ง เดี๋ยวพ่อไปเอามาใหม่อีก ย่างนำก้นดิบัดนี้ อ๋อ อยู่นำแม่บ่มี อยู่นำแม่บ่มี ย่างนำก้นพ่อแล้ว เดี๋ยวพ่อมาให้กิน ย่างนำก้นพ่อกินกล้วย แม่งามใจก็อยากกิน มักทั้งแม่ทั้งลูก ให้เทื่อละหน่วย ให้แล้วค่อยวาง มันเหี่ยถิ่ม มันเหม็นขี้มือบ่กิน เหม็นดังบ่กิน
โอ้ย ก็ปวดขาพุ่น
พากันมักกล้วย <laughs> งามใจกินไวกว่าน้ำว้า แม่งามใจมีท้องได้ 7 เดือนแล้วนะคะ ให้กินกล้วย น้ำว้า น้ำว้ากินบ่ทันแม่งามใจ มาแล้ว หมู่ก็มาแล้ว หมู่เห็นน้ำว้ากินก็หลั่งมาแล้ว กำลังหลั่งมา อ้าว น้ำว้าคือหน้าแด่นแท้วะ น้ำว้าคือหน้าแด่นแท้วะ
โบเบ
โบเบแล้ว เบิดแล้ว เดี๋ยวพ่อเอามาให้ทีหลังใหม่ อย่ากวนกันเด้อลูก อย่ากวนกันเด้อ สับ
ครับ เออ